สวัสดีครับพบกับครัวสนามนะครับวันนี้ครัวสนามขอเสนอเมนู ขนมผักกาดส่วนประกอบมีดังต่อไปนี้แป้งข้าวเจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเบคอนลมควันหนึ่งร้อยกรัมหัวไชเท้าซอย สามร้อยกรัม ถั่วลิสงต้มสุกแปดสิบกรัม เห็ดหอมหั่นซอยเก้าสิบกรัม หอมแดงซอย ห้าหัว กระเทียมสับสามกลีบน้ำเปล่าสามร้อยมิลลิลิตร กุ้งแห้งสองช้อนโต๊ะเกลือสองช้อนชา น้ำมันพืชสี่ช้อนโต๊ะไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับเพื่อนๆขั้นตอนแรกนะครับมาผสมแป้งทำขนม ผักกาดกันครับแป้งข้าวเจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมน้ำเปล่าสามร้อยมิลลิลิตร แล้วก็คนแป้งกับน้ำให้เข้ากันนะครับให้แป้งละลายนะครับ เมื่อเราคนแป้งเข้ากันแล้วนะครับ ก็พักแป้งไว้ก่อนนะครับแล้วไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้นะครับ มาขยำหัวไชเท้ากันนะครับเพื่อนๆหัวไชเท้าสามร้อยกรัมนะครับกับเกลือสองช้อนชานะครับก็คลุกเคล้าขยำให้เข้ากันเลยนะครับ ก็ขยำให้เกลือนะครับซึมลงสู่ หัวไชเท้าที่เราซอยไว้นะครับ แล้วก็ เมื่อขยำเข้าที่แล้วก็พักหัวไชเท้าไว้ให้เขารีดน้ำออกมาจากตัวเขานะครับ ในหัวไชเท้านั้นก็จะมีน้ำนะครับ เมื่อเขาโดนเกลือแล้วเขาก็จะทำปฏิกิริยาครับเอาน้ำออกมาจากตัวเขานะครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆขั้นตอนนี้นะครับมาผัดไส้ขนมหัวผักกาดกันครับขนมผักกาดกันครับเพื่อนๆเมื่อกระทะร้อนแล้วนะครับตามด้วยเบคอนลมควันหนึ่งร้อยกรัม เบคอนเราก็จะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับนำเบคอนลงไปเจียวเลยครับเพื่อนๆก็เจียวเบคอนให้กรอบเลยนะครับ เมื่อเราเจียวเบคอนได้ที่นะครับ ก็รินน้ำมันออกจาก กระทะเลยนะครับเพื่อนๆเมื่อเรารินน้ำมันออกจากกระทะแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับนำไส้นะครับ วัตถุดิบ ต่างๆนะครับลงไปผัดได้เลยครับกระเทียมสับนะครับใส่ลงไปเลยครับหอมซอย ก็เจียวจน หอมและกระเทียมนะครับสุกใสเลยนะครับเพื่อนๆ กลิ่นก็หอมมากเลยครับเบคอนลมควัน เจียวด้วยไฟอ่อนๆนะครับ เมื่อเราเจียวได้ที่นะครับ ก็ใส่ เห็ดหอมซอยเก้าสิบกรัมลงไปเลยครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เมื่อผัดเข้ากันแล้วครับตามด้วยถั่วลิสงต้มสุกแปดสิบกรัมนะครับถั่วลิสงเราก็แช่น้ำทิ้งไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นก็นำถั่วลิสงไปต้มให้สุกนะครับแล้วจึงนำมาผัดในขั้นตอนนี้นะครับกุ้งแห้ง สองช้อนโต๊ะ แล้วตามด้วยหัวไชเท้านะครับที่เรา พักโดยการขยำเกลือไว้นะครับให้บีบน้ำออกจากตัวหัวไชเท้านะครับเพื่อนๆบีบน้ำออกนะครับตอนนี้เขามีน้ำอยู่ในตัวนะครับแล้วก็ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับผัดให้หัวไชเท้าสุกพอประมาณนะครับ เมื่อเราผัดไส้ได้ที่นะครับขั้นตอนต่อไป ใส่แป้งข้าวเจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมที่เราผสมน้ำไว้นะครับลงไปเลยครับเพื่อนๆเทแป้งลงไปเลยครับ แป้งข้าวเจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ แล้วเราก็ผัดแป้งกับไส้ให้เข้ากันเลยนะครับเพื่อนๆผัดจน น้ำแป้งนั้นแห้งเลยนะครับ ผัดจนให้เขาแห้งนะร่อนออกจากกระทะนะครับ ก็ผัดไปจนเขาสุกนะครับเพื่อนๆ เราก็ผัดจนแป้งแห้งนะครับขั้นตอนต่อไป นำ ขนมผักกาดของเรานะครับไปใส่แป้นพิมพ์และไปนึ่งครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับนำขนมผักกาดของเราใส่ไปที่แป้นพิมพ์นะครับผมก็จะใช้เป็นกระทะสแตนเลสนะครับก็ทาน้ำมันให้ทั่วเลยครับ เมื่อเราทาน้ำมันทั่วครับขั้นตอนต่อไป นำขนมผักกาด มาลงใส่แป้นพิมพ์ได้เลยครับ แล้วเราก็ อัดๆนะครับให้แน่นๆนะครับเพื่อนๆ เมื่อเรากดขนมเข้าไปแน่นกับแป้นพิมพ์นะครับขั้นตอนต่อไปนำขนมผักกาดของเราไปนึ่งกันเลยครับเพื่อนๆ หน้าตาน่ารับประทานครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็นำขนมหัวผักกาดของเรามานึ่งนะครับ นึ่งก็จะใช้ระยะเวลาในการนึ่งให้หัวไชเท้าสุกเลยนะครับสี่สิบห้านาทีครับเพื่อนๆอีกสี่สิบห้านาทีเจอกันครับ เราก็นึ่งครบสี่สิบห้านาทีแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ขนมผักกาดของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับนำขนมผักกาดของเราไปพักให้เย็นก่อนนะครับก่อนที่จะนำมาทอดนั่นเองนะครับ เราก็พักขนมผักกาดของเราจนเย็นแล้วนะครับขั้นตอนนี้ก็นำขนมผักกาดนะครับออกจากแป้นพิมพ์ได้เลยครับ เมื่อเราเอาขนมผักกาดของเราออกจากแป้นพิมพ์นะครับก็หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับเพื่อนำเขาไป ทอดนะครับ เมื่อเราหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมนะครับขั้นตอนต่อไป นำขนมผักกาดของเรา ไปทอดกันเลยครับเพื่อนๆหรือจะใช้จะกินแบบนี้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าเขาสุกแล้ว ขั้นตอนนี้นะครับมาทอดขนมผักกาดกันเลยครับเพื่อนๆก็ใส่น้ำมันลงไปสี่ช้อนโต๊ะนะครับ ก็จะทำการเซียนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็เซียให้เขากรอบด้านนอกนะครับ แล้วก็ ด้านในก็จะออกเป็นสีขาวๆอยู่นะครับเพื่อนๆ เรากลับด้านนะครับ เซียทีละด้านนะครับเพื่อนๆก็จะมีความกรอบเซียให้เหลืองอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆ กรอบข้างนอกนะครับด้านในก็จะนุ่มนะครับเป็นสีขาวนะครับ ก็จะเป็นเหลืองขาวสวยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับเมนูขนมผักกาดนะครับหน้าตาน่ารับประทานมากเลยครับเพื่อนๆก็จะมีความกรอบนอกนุ่มในนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามารับประทานกันครับเพื่อนๆ ผมก็จะ กินกับน้ำจิ้มคล้ายๆน้ำจิ้มกุ้ยช่ายทอดนะครับน้ำจิ้ม ซีอิ๊ว นะครับเพื่อนๆหน้าตาน่ารับประทานมาก อืม อืม ก็มีความกรอบนอกนุ่มใน ไส้แน่นๆเลยนะครับเพื่อนๆเมนู เมนูนี้อร่อยมากครับขนมผักกาดขนมโบราณของไทยนั่นเองนะครับวันนี้สวัสดีครับ